สวัสดีนะครับ คลิปนี้เราพามาชมเป็น dmax สี่ประตูนะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับ ติดตั้งเป็นชุด สิบสอง นิ้วหลังเบาะนะครับ แล้วก็ power amp เนี่ยครับ ก็จะเป็นของแบรนด์ ดี เอส สิบแปด นะครับ เป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับ เรามาฟังชุดนี้ไม่ควรพลาดนะครับ
บอกเธอได้เลยว่าเคยถอดใจ กับการตามหาใคร ที่ใจต้องการสักคน
อยู่กินกับความอ้างว้าง รอยร้าวเต็มห้องใจหมน ว่าจะมีเหตุผล ให้คนบนฟ้า ชี้ทาง
ให้เราพบวันหากันได้เจอ เส้นทางใจพราบเลย ถูกเธอแต้มเติมความหวัง
เสียงแรงมากครับ
ซ่อมแซมทุกรอยปวดร้าว
เสียงไพเราะน่าฟังมาก
เติมเราลงในช่องว่าง เป็นอย่างลบความหลัง เติมหวังให้วันต่อไป
ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ
ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ
ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
ช่วยคนคู่หนึ่ง หยุดคำว่าไม่มีใคร
ความเหงาตกงานทันใด เมื่อใจมีคนดูแล
ช่วยกัน take care รักเราให้ดี จะนานกี่วันเดือนปี อย่าให้รักมีบาดแผล
บอกใจ
นะครับ น้ำหนักดีมากๆนะครับ ถ้าใครที่ฟัง ดังๆนะครับ เรียกว่าฟังดังๆไกลๆเนี่ยนะครับ ชุดนี้เหมาะ นะครับ ฟังดังฟังไพเราะฟังไกลๆรถยังใช้งานได้คงเดิมนะครับชุดนี้เลยนะครับโปรโมชั่นจากราคาปกติ เก้าหมื่น บาทนะครับปรับลดเหลือเพียง หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับชุดนี้เป็นรุ่นใหญ่ของรถสี่ประตู คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนคู่หน้าเป็น ดี เอส สิบแปด อี เอ็กซ์ แอล นะครับ คู่หลังเป็นตัวเดิม ดี เอส สิบแปด เอฟ ยู แปดจุดสี่ Power Amp ขับ sub หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง X R Power Amp ขับเสียงกลาง หนึ่งพันสองร้อยจุดสี่ จาก ดี เอส สิบแปด นะครับ Power Amp ขับ อ่า pre นะครับ pre X R อี เอ็กซ์ เจ็ดสิบเจ็ด sub bass เป็น สิบสอง นิ้ว X R สองพันยี่สิบสอง นะครับ สนใจก็จับจองก็ได้เลยชุดนี้เด็ดสุดๆถ้ามีงบถึงนะ เล่นเลยผมรับประกันได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับชุดนี้ นะครับไม่จำเป็นต้องไปใส่ลำโพงกันเป็นโหลๆแบกกันไปเยอะแยะมากมาย ถ้าเล่นของดี และงานติดตั้งดีจริงเนี่ยนะครับสองคู่เนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับสี่สนามฟุตบอลเนี่ยเหลือเฟือเหลือกินเลยครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ